ของขวัญปีใหม่6อย่างที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบให้คนไทยและตำรวจไทยคืออะไรครับ สวัสดีครับผม รองเป็นไทยรองผู้กำกับสืบสวนรับผิดชอบศูนย์191ภูเก็ตครับ เนื่องในวาระปีใหม่ 2564 ที่จะมาถึงนี้ ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุขได้มีของขวัญให้คนไทยและตำรวจไทยจำนวน6อย่างด้วยกัน ท่านมอบอะไรให้ครับ อย่างแรกเลยก็คือระบบฝากบ้านไว้กับตำรวจ 4.0 ระบบที่รวมระบบสายตรวจตู้แดง ระบบฝากบ้านไว้กับตำรวจ เอามาไว้บนระบบเดียวกัน บนแอปพลิเคชันบนมือถือทั้ง iOS และ Android ให้ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ทันทีนะครับ ระบบตัวนี้ทำงานอย่างไรนะครับ เพียงแค่ท่านดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน OBS iService เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code นะครับ ขึ้นลิงก์และหน้าตาโปรแกรมให้ดูนะครับ OBS iService ลงบนเครื่องมือถือของท่าน ท่านทำการสมัครนะครับ ล็อกอินผ่าน ชื่อนามสกุล เบอร์โทร อีเมล แล้วก็สร้างรหัสผ่านนะครับ การล็อกอินก็ทำได้โดยง่ายนะครับ โดยท่านเพียงแค่ท่านใส่เบอร์โทร แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่ท่านตั้งไว้ ล็อกอินเข้าไป ท่านก็จะสามารถเข้าไปแจ้งเรื่องนะครับ ขอฝากบ้านไว้กับตำรวจได้ สิ่งที่ดีของระบบนี้ก็คือท่านจะรู้ทันทีนะครับ ทุกครั้งที่ตำรวจมาตรวจที่หน้าบ้านท่าน มาสแกน QR code ที่หน้าบ้านของท่านนะครับ ท่านจะรู้ทันที มันจะมี pop-up ขึ้นมาว่าขณะนี้ตำรวจได้มาตรวจบ้านของท่านแล้วครับ ท่านเดินทางไปต่างจังหวัด ท่านเดินทางไปท่องเที่ยว ท่านก็อุ่นใจว่าตำรวจมาวนตรวจบ้านเราแล้วกี่ครั้งเมื่อไหร่ท่านมี log เก็บไว้ มีข้อมูลเก็บไว้หมดนะครับ ระบบกำลังพัฒนาอยู่นะครับ ทั้งระบบฮาร์ดแวร์แล้วก็ peopleware ซอฟต์แวร์ด้วยนะครับตำรวจกำลังค่อยๆเรียนรู้กันทั่วประเทศครับ เชื่อว่าภายในปีหน้าจะเปิดใช้ทั่วประเทศได้อย่างแน่นอน ตอนนี้หลายจังหวัดเริ่มนำร่องไปแล้ว ลองดูนะครับ ลองโหลดมาดูหน้าตาแอปพลิเคชันลองใช้กันดู เดี๋ยวผมจะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าท่านสนใจอยากจะไปดาวน์โหลดกัน ของขวัญอย่างที่2นะครับ ก็เป็นของขวัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีเช่นเดียวกัน ท่านเคยมีปัญหาเรื่องการไปโรงพักนะครับ แล้วก็ประทับใจบ้างไม่ประทับใจบ้าง เสียเวลาต้องเดินทาง เสียเวลาไปนั่งรอนะครับ คดีบนโรงพักเยอะมากนะครับ ร้อยเวรมีแค่คนเดียวทำไม่ทันหรอกครับ ท่านผบ.ตร.เห็นปัญหานี้เลยทำระบบการแจ้งความออนไลน์ขึ้นมา ซึ่งระบบนี้จะทำการรันคิวนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจะออกไปรับแจ้งความไปหาท่านถึงบ้านถึงที่ทำงานของท่าน หรือสถานที่ที่ท่านระบุไว้ แต่ก็ตามลำดับคิวเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นคดีเคสที่ไม่เร่งด่วนไม่รีบร้อนสามารถใช้บริการตัวนี้ได้ แต่น่าเสียดายครับนำร่องแค่ 3 สถานีตำรวจในนครบาลเท่านั้นนะครับ มีสถานีตำรวจใดบ้างเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูนะครับ มีแค่3ที่ที่เริ่มจะนำร่องในปีหน้านะครับ แต่เชื่อว่าถ้าทำแล้ว work จะทำการต่อยอดไปใช้ทั่วประเทศได้อย่างแน่นอน อันนี้คือของขวัญชิ้นที่2ที่ตำรวจไทยมอบให้คุณครับ ของขวัญชิ้นที่ 3 แน่นอนครับ ระบบกล้องวงจรปิดเป็นสิ่งสำคัญ เราเคยเห็นข่าวกล้องดัมมี่หรือเกิดเหตุทีไรนะครับ กล้องไม่ดีทุกที กล้องไม่ชัดทุกที แต่กล้องตรวจจับทะเบียนรถตรวจจับวินัยการจราจรมันชัดมากนะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็จะคิดแบบนี้ อันนี้เช่นเดียวกันครับผบ.ตร.ท่านบอกว่าแบบนี้ไม่ได้นะครับ กล้องมีราคาถูกลง เราไม่จำเป็นต้องซื้อกล้องแพงแต่เราซื้อกล้องราคาที่ไม่แพงมากในราคาหลักพัน แล้วสามารถใช้งานได้จริง ท่านทุ่มงบเลยครับ ซื้อกล้อง 9,000 ตัวในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร เพื่อป้องกันปัญหา เพื่อป้องกันอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพรู้ไว้ได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้ก่อเหตุไม่ง่ายแล้ว มีกล้อง 9,000 ตัวติดทั่วกรุงเทพตำรวจมีกล้องพร้อมดำเนินการเข้าไปทันทีจับกุมได้ทันทีนะครับ กล้องคมชัดด้วย เห็นทะเบียนรถ เห็นใบหน้าชัดเจน เพราะฉะนั้นคนกรุงเทพตอนนี้อุ่นใจได้มากขึ้นแน่นอนครับปีใหม่นี้ ของขวัญชิ้นที่ 4 นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ท่านต้องเดินทางกลับบ้านนะครับ เดินทางกลับภูมิลำเนา บางท่านต้องขับรถไกล อยู่กรุงเทพต้องไปเชียงใหม่ อยู่กรุงเทพต้องไปยะลา ไปปัตตานี ไปทางใต้นะครับ การเดินทาง การอำนวยความสะดวกการจราจรเป็นสิ่งสำคัญ ท่านผบ.ตร.ให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ครับ ถ้าท่านเป็นผู้สัญจรใช้ท้องถนนด้วยความ ตามวินัยกฎของการจราจรท่านอุ่นใจแน่นอนครับ จะมีตำรวจคอยให้บริการตามจุดต่างๆ น้ำดื่มผ้าเย็น โอ้มีพร้อมแน่นอนนะครับ ไปแวะพักที่จุดบริการของตำรวจได้เลย แต่ถ้าท่านเป็นพวกขับขี่โดยไม่คำนึงถึงคนอื่น เห็นแก่ตัวขับรถไม่ปลอดภัยนะครับ รีบร้อน รีบแซง รีบปาดหน้าทางซ้ายทางขวา ท่านขับเร็ว ท่านเตรียมตัวโดนได้เลยครับ เราควบคุมไม่ได้การจราจรแน่นอน หรือท่านเมาไปสังสรรค์มาก็ยังจะขับรถเสี่ยงต่อคนอื่นเขาอยากกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัว แต่เขาไม่ได้กลับเพราะท่านไปทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแหละครับตำรวจต้องขออนุญาตจัดการท่านอย่างเด็ดขาด แต่แน่นอนครับ เทคโนโลยีแล้ว การเสียค่าปรับท่านไม่ต้องเสียที่โรงพักไม่ต้องโดนยึดใบขับขี่ท่านจ่ายออนไลน์นะขณะนั้นได้เลยนะครับ โหลดแอปธนาคารโอนเงินออนไลน์ได้ทันที เสียค่าปรับทันทีนะครับ เพราะเราไม่ได้อยากลงโทษท่านด้วยการยึดรถท่านหรือยึดใบขับขี่ท่าน เราต้องการให้ท่านรู้ว่าถ้าท่านขับแบบนี้ท่านต้องโดนนะครับ สุดท้ายท่านทุกคนเดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะได้กลับไปอยู่ครอบครัวที่ปลอดภัย นะครับ ของขวัญชิ้นที่ 5 นะครับ The Cop Next Gen ตำรวจสายพันธุ์ใหม่ ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร ไม่ว่าท่านจะยศใด ไม่ว่าท่านจะมีความสามารถใด ท่านมารวมตัวกันเป็น The Cop Next Gen สื่อสารกับประชาชน ให้ความรู้กับประชาชน หรือประชาสัมพันธ์ในเรื่องต่างๆ ให้เห็นว่าตำรวจไทยของเราเนี่ยไม่แพ้ตำรวจใดในโลกนี้เลยนะครับ หมดยุคแล้วที่ท่านบอกว่าโอ้ตำรวจไทยเราเนี่ยอายเขาเนาะมองตำรวจบ้านอื่นโอ้เขาเท่อะเขาดีอะตำรวจไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับ ไปกดไลค์กดแชร์เพจนี้ได้เลยนะครับ The Cop Next Gen ผมยังอยากไปเป็นหนึ่งในทีมนี้เลย แต่เขาไม่ได้เรียกผมไปไม่เป็นไรครับ ก็ผมเชียร์น้องๆแล้วกันนะผมเชื่อว่ามีตำรวจหลายท่านที่เก่งและมีความสามารถ และพร้อมที่จะเป็นที่เชิดหน้าชูตาสร้างความศรัทธาให้กับพวกท่าน และคนไทยได้ต่อไปนะครับ ของขวัญชิ้นสุดท้ายอันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับประชาชนโดยตรงแต่แน่นอนครับตำรวจทั่วประเทศ 200,000 นายมีหนี้สินรวมกันทั้งหมด200 ล้านบาท สูงมากนะครับเพราะอะไรเพราะเงินเดือนตำรวจ คนหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเลี้ยงดูได้แค่ตัวเองนะครับพอตำรวจมีครอบครัวมีลูกมีภรรยานะครับไม่สามารถเลี้ยงดูได้ก็เลยทำให้ตำรวจต้องไปกู้หนี้ยืมสินเพื่อเอามาจุนเจือครอบครัวหรือบางท่านเอาไปลงทุนเพื่อต้องการรายได้เสริมเพิ่มขึ้นแต่เศรษฐกิจแบบนี้นักธุรกิจยังไปไม่รอดเลยตำรวจหลายๆท่านก็ไปไม่รอดเช่นเดียวกันเลยทำให้เป็นหนี้สินล้นพ้นตัวท่านผบ.บอกอย่างนี้ไม่ได้ต้องรีไฟแนนซ์ตำรวจใหม่ทั้งหมดปรับโครงสร้างหนี้ซิแก้ไขปัญหาตรงไหนได้ช่วยเหลือตรงไหนได้ท่านผบ.ก็จะส่งทีมงานลงไปช่วย นี่แหละครับคือของขวัญ6อย่างที่ท่านผบ.ตร.มอบให้คนไทยและตำรวจไทยในปีนี้ เชื่อว่านะครับ สิ่งที่ท่านกล้าคิดและกล้าทำออกมาเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ดีไปทุกอย่างอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ไปทุกอย่างแต่ถ้าเราตั้งใจดีเราทำเราแก้ไขปรับปรุงแล้วเรานำกลับมาทำใหม่แก้ไขปรับปรุงแล้วกลับมาทำใหม่เชื่อว่าสุดท้าย ความรักความศรัทธาความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตำรวจไทยจะดีขึ้นมากๆแน่เลยนะครับก็เนื่องในวาระดิถีปีใหม่ที่จะถึงนี้ผมก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพท่านใดที่ต้องกลับไปหาครอบครัวก็ขอให้ไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาได้อยู่กับครอบครัวเติมพลังนะครับเติมความสุขให้กับชีวิตพร้อมที่จะมาลุยกันต่อในปี 2564 ที่จะมาถึง ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในปีใหม่นี้ตลอดปีตลอดไปครับ ไว้พบกันอีกถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ผม ไว้เจอกันครับสวัสดีครับ